สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยวันจันทร์วันที่ 15 เดือน5มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับวันจันทร์มื้อนี้วันที่ 15 นี้แอดจอยมีแนวทางลาวพัฒนารัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะสำหรับรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาก็อดใจรออีกสักครู่เดียวเนาะจ้าแอดจอยก็เอา ฮานอยลงก่อนละกันเนาะจ้า สำหรับวันที่ 14 ผลสรุปฮานอยของเฮาจะน้อยเฉพาะกิจ 8 กับ 1 ผลบน 6 1 2 1 2 จับคู่เข้ากันไปตรงๆ 1 2 น้อยเฉพาะกิจบนเนาะจ้ะ12 ตรงๆ เด่น 1 วิ่งรูด 1 มาจ้า ล่าง 70รูดไปเนาะโอ้โหมี 80 มา 70 สำหรับ 80 นี่ สำหรับน้อย พิเศษของเฮาอยู่ที่0กับ8ผลหลุดไปเนาะจ้า มี79ให้89มา79โอ้โหสุดๆพลาดไปอย่างละแต้มเนาะจ้าสำหรับน้อยปกติของเฮา น้อยปกติของเฮาก็หลุดไปเนาะ23 23มาหา3 หา2มา2หามา3หา สำหรับน้อย VIP ของเฮาจะ0กับ6ผลบนออก4 2 0 2 0จับคู่เข้าไปที่02น้อย VIP บนจ้าเด่น0วิ่งรูด0มาจ้าล่างออก2 5รูดไปเนาะจ้า2หาให้น้อยปุกกับมาน้อย VIP เนาะสำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่14ยินดีกับ FC ติดตามยินดีกับคนติดตามเนาะจ้ะแนวทางของเฮาวันที่14เข้า2น้อย2รอบเนาะจ้ะน้อยเฉพาะกิจ1 0 1 2ตรงๆแล้วก็น้อย VIP รอบสุดท้าย2002จ้า ตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่15เนาะจ้า สำหรับฮานอยของวันที่15ตามต่อรุ่นต่อเนาะจ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้สิปังหรือบ่ปังสิมาตามสูตรให้อีกหรือบ่มื้อนี้ก็ต้องรอรุ่นไปด้วยกันเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้ะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแนวทางตัวเลขถูกตัวเนาะจ้ะมีเข้าบ้างแล้วก็มีหลุดบ้างเนาะจ้ะก็ปะปนกันไปเนาะจ้ะบางวันก็เข้ามากบางวันก็เข้าหน่อยเนาะถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากพี่น้อง FC กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้ะ สำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่4กับ5 เด่น4วิ่งรูด4มี4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0สำหรับน้อยพิเศษจะ2หาส้นจ้ะ2กับ5 2มี2 3 2 4 2 5 2 6แล้วก็2 7จ้ะ สำหรับเด่นหารุ่นหามีหา6หา7 5 8 5 9 5 0เด่นปกติอยู่ที่2กับ7 2ส้นจ้า2มี2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 7มี7 8 7 9 7 0 7 1 7 2 2 7มีแล้วเนาะ73จ้ะ73สำหรับน้อย VIP รอบสุดท้ายจะ7กับ6จ้ะเอา7ชนจ้า7ชน2ชน5ชนจ้าสำหรับ4น้อยนี่เนาะ อันมื้อนี้ก็ เบิ้ลสิมาหรือบอนี่ก็รอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจากแนวทางของเฮามื้อนี้เนาะ7มี7 8 7 9 7 0 7 1 7 2สำหรับเด่น6วิ่งรูด6มี6 7จ้ะแล้วก็6 8ตามด้วย6 9 6 0 6 1จ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นแต่ละน้อยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ตัวเน้นเน้นอยู่ที่6 7 6 1 7 2 7 0 7 3 7 8 2 7กับ2 6 5 8กับ5 7 2 4กับ2 6 5 9กับ5 6 4 6 47จ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะสำหรับฮานอยของวันที่15จ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้ขอให้เฮงๆปังๆเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า